ไม่ได้พอใจ
จิ้ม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  จิ้มอะไร หนึ่ง จิ้ม จิ้ม ไปดึงบอล ไปปลาปลา ไปปลา ปลา ไปปลา ไม่ไม่ไปจีปลาใหญ่ปลา ไปจีปลา
มีไหมครับลองดูสิ มีปลาสีฟ้าไหม
อันนี้ตรง ตรง อันนี้อันนี้ไปนี้ ทอม ทอม แดง เขียว ขาว ลงมือ ไม่ดีขาวดีขาว ขาววันนี้ เฮ้ยมันมีสี ขาว สีน้ำเงินนะ